ท่านผู้ชมพบกับกับผมช่องซัง Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของค่าย ดีแทค นะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด แปด ตัว แปด รหัสนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมนะครับ ก็ช่วยกันกดถูกใจกดกระดิ่งกด subscribe และกดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกับผมในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ และก่อนจะไปกดสมัครนะครับ ก็ไม่ควรมีเงินในซิมนะครับเผื่อการหักเงินย้อนหลังนะครับ พร้อมแล้วนะครับ ไปรับชม เน็ตตัวที่หนึ่งกันเลยนะครับ เน็ตตัวที่หนึ่งกด ดอกจัน สามเก้าสาม ดอกจัน หนึ่งสองหนึ่งสี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็วสามกิกระยะการใช้งานเจ็ดวันนะครับ เน็ตตัวที่สอง เน็ตตัวที่สองกดดอกจัน ห้าศูนย์ศูนย์ดอกจัน สองสามสี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็วสี่กิกระยะการใช้งานเจ็ดวันนะครับ เน็ตตัวที่สาม เน็ตตัวที่สามกดดอกจันหนึ่งสี่ศูนย์ดอกจัน เจ็ดศูนย์สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็วห้ากิกระยะการใช้งานเจ็ดวันนะครับ เน็ตตัวที่สี่ เน็ตตัวที่สี่กดดอกจันหนึ่งสี่ศูนย์ดอกจัน ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งกิกระยะการใช้งานสามสิบวันนะครับ เน็ตตัวที่ห้า เน็ตตัวที่ห้ากดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจัน แปดห้าศูนย์สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็วสองกิกระยะการใช้งานสามสิบวันนะครับ เน็ตตัวที่หก เน็ตตัวที่หกกดดอกจัน เจ็ดสองสองดอกจัน สามสี่สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็วสี่กิกระยะการใช้งานสามสิบวันนะครับ เน็ตตัวที่เจ็ด เน็ตตัวที่เจ็ดกดดอกจันหนึ่งสี่ศูนย์ดอกจัน สามสามศูนย์เจ็ด สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็วแปดกิกระยะการใช้งาน สามสิบวันนะครับ เน็ตตัวที่แปดนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ เน็ต ตัวที่แปดกดดอกจัน สามเก้าเก้าดอกจัน แปดศูนย์ศูนย์ห้าสี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็วถึงสิบแปดกิกนะครับ ระยะการใช้งานสี่เดือนนะครับ ก็ครบไปทั้งแปดตัวแปดรหัสแล้วนะครับ ก็ลองกดสมัครกันดูนะครับ เผื่อจะมีตัวใดตัวหนึ่งสามารถใช้งานได้นะครับ ส่วนใครที่กดได้ก็ยินดีด้วยนะครับ ส่วนคนที่กดไม่ได้ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ